สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายนิวแคนาดาคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวเรื่องน้องคอปเตอร์เรื่องดราม่าเรื่องเงินคือเก่าละจ้าเราเราก็เข้าเรื่องกันเลยเนาะจ้ะเนาะดราม่าเรื่องเงินอีกแล้วพ่อน้องคอปเตอร์โพสต์แบบนี้เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่เดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าทางแอดมินบ้านฮักน้องคอปเตอร์เพิ่นก็ได้มีการปรับเปลี่ยนการโอนเงินของน้องคอปเตอร์เนาะค่ะเนาะจากเมื่อก่อนสิโอนเงินเข้าบัญชีคุณย่าแต่ที่นี่เพิ่นเลยเปลี่ยนให้โอนเข้าบัญชีของปู่วีแทนเนาะค่ะเนาะทางแอดมินเพิ่นก็แจ้งมาว่าแบบนี้ สวัสดีค่ะยอดมาลัยน้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทก็คือยอดนะคะเนาะตอนนี้แต่ว่าเป้าเพิ่นน่ะก็คือ สองหมื่น เพิ่นก็บอกกันว่าดันดันดันอย่าโอนผิดบัญชีล่ะบัญชีปู่วีเด้อน้องไม่ได้มีใช้น้องจะได้มีใช้บัดทีนี้ทางพ่อน้องคอปเตอร์ก็ได้ออกมาโพสต์ว่ามาเคลื่อนไหวเนาะค่ะเนาะแล้วก็โพสต์ว่าจากทราบจังเลยแอดมินศิลปินบ้านอื่นเป็นคือแอดมินบ้านนี้บ่ย่าบ่มีสิทธิ์สักอย่างแม้แต่ค่าตัวหลานถึงว่าทางตตว่าเงินทิปให้เห็นเก็บโอ้ยรู้ตนแม่ข่อยเด้บุญมีแต่กำบังแต่คุณพ่อเพิ่นกะวงเล็บไว้อยู่เนาะว่าบ่ได้พาดพิงถึงแอดมินบ้านอื่นเด้อจ้ะเด้อก็คือสรุปแล้วคุณพ่อเพิ่นก็สิรู้ตนคุณย่านั่นล่ะจ้ะเพราะว่าบ่มีสิทธิ์ในเงินบริหารหลานคือเก่าแล้วเงินหลานคือเก่าแล้วเพิ่นจะให้โอนเข้าทางปู่วีโดยตรงเลยเนาะจ้ะเนาะพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องยายนิวแคนาดาแหน่เด้อจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย